ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาหน่วันนี้มาอยู่ในช่อง ทูมีrangers กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในซีรีส์ปั้น ไอ ดี อี พี ที่สองแล้วนะครับ ตอนนี้รูบี้เราก็มี พันหนึ่งร้อย รูบี้นะครับ แต่รูบี้ผมหายไป สองร้อย นะครับ เพราะว่าเราเอาไปสุ่มเกียร์แล้วนะครับ สุ่มเกียร์รอบหนึ่งอะเริ่มใหม่ควรสุ่มเกียร์เนี่ยครับ ของคนละบัว ผมสุ่มไปแค่รอบเดียวนะครับ เพราะว่าจะเหลือเก็บรูบี้ไปต่อ สุ่มรอบเดียวก็ให้ภาพบรรอธิบายครับ ไปดูกันครับ สองร้อย รูบี้ผมอืม เป็นไงล่ะครับ อือหือ ก็ถือว่าไม่เกินนะครับ เพราะว่าได้เกียร์เจ็ดดาวมาด้วยนะครับ หนึ่งอัน คือเกียร์เนี่ยครับ ดาบใบมีดหรือก้านนะครับ เป็นของธาตุไฟนะครับ แต่ผมจะใส่ให้ธาตุไม้เอานะครับ เพราะว่าไม่มีเกียร์ใส่นะครับ แล้วก็ได้นี่เลยถุงมือของเซลลี่นะครับ ค่าแบบใช้ได้อยู่นะครับ เพราะว่าพลังชีวิตนี่เยอะอยู่ ส่วนเกียร์ช่องสุดท้ายก็ยังไม่มีใส่นะครับ ปั้นเซลลี่นี่แหละครับ ตัวแบกจัดเลย ก็เราจะมาเราจะมาบอกวิธีเก็บรูบี้นะครับ ก็รวมๆแล้วน่าจะเก็บได้ สองพันหกร้อย รูบี้เลยนะครับ ก็เริ่มแรกมาใช่ไหมครับ ผมมี หนึ่งพันหนึ่งร้อย รูบี้แล้วใช่ไหมครับ อ่า เขียน เขียนไว้มุม มุมบนขวาแล้วกัน พันหนึ่งร้อย รูบี้แล้วใช่ไหมครับ แล้วตั้งแต่เวลป้ายแดงจนถึงป้ายม่วงนะครับ เนี่ย ตอนนี้เวลห้าสิบเจ็ดใช่ไหมครับ เอ็ม ห้าสิบเจ็ด จะไปถึงป้ายม่วงใช่ไหมครับ ก็เหลืออีก เหลืออีกแค่ สี่สิบสาม เวลนะครับ ก็ สี่สิบสาม คูณห้าไปนะครับ เพราะว่าจะขึ้นป้ายม่วงก็ เอ้ย เลื่อนระดับของป้ายแดงแต่ละเลเวลจะได้ ห้า รูบี้นะครับ คูณเสร็จปุ๊บก็จะได้ สองร้อยสิบห้า รูบี้แล้วนะครับ ต่อไปก็ป้ายม่วงครับ ป้ายม่วงไปป้าย ยู ครับ ป้ายม่วงไปป้าย ยู ก็ได้ เจ็ดร้อย รูบี้นะครับ คำนวณครบหมดแล้วครับ ตอนนี้ก็จะได้ เก้าร้อยสิบห้า รูบี้แล้วนะครับ ก็บวกไปอีกเลย บวก บวกไปอีก ร้อย รูบี้เลยนะครับ เพราะว่าป้าย ยู ผมน่าจะขึ้นเลเวลสิบทันนะครับ อ่า ตอนนี้ก็จะได้ พันสิบห้า รูบี้เพิ่มแล้วนะครับ ต่อไปหารูบี้ยังไง ตอนนี้ก็มี สองพันหนึ่งร้อย รูบี้กว่าๆแล้วนะครับ วิธีต่อไปนะครับ นี่ครับ เชิญเพื่อนครับ เชิญครบ ห้าสิบ คนก็จะได้อีก ร้อย รูบี้นะครับ อ่า ได้อีก ร้อย รูบี้แล้ว ตอนนี้ก็มีอยู่ สองพันสองร้อย รูบี้แล้วนะครับ ต่อไปนี่เลยครับ เอ้ย ยังไม่ถึง พี วี พี ถึง quest ประจำวันนี้เลยครับ นี่ผมยังทำไม่ครบครับ เมื่อได้กล่องนี้มาน่าจะได้ ร้อย รูบี้นะครับ ก็บวกไปอีก ร้อย รูบี้ ต่อไปก็เลื่อนระดับลีกครับ สัปดาห์นี้ผมน่าจะจบ อืม น่าจะจบทองสามทันนะครับ ทองสามทันเลื่อนระดับลีก ผมก็จะได้รางวัลจากเลื่อนระดับจากทอจาก เงินสองไปเงินหนึ่ง แล้วก็จากเงินหนึ่งไปทองสามนะครับ ก็จะได้รวมๆแล้วก็ ร้อยสามสิบรูบี้ครับ แล้วเมื่อรีลีกก็จะได้อีกหกสิบรูบี้ครับ รีลีกทองสามนะครับ ก็จะได้อีกหกสิบรูบี้นะครับ อ่ะ ดูสิครับ ตอนนี้มีเท่าไหร่แล้ว มี สองพันห้าร้อย แปดรูบี้ สองพันห้าร้อยหกสิบแปดรูบี้แล้วนะครับ ต่อไปวิธีเก็บก็ง่ายๆแล้วครับ นี่ครับ สมุดสะสม เนี่ย ผมก็เก็บตามตามนี้ไปเรื่อยๆเนี่ย เวลหนึ่งเนี่ย ยังไม่ได้ทำเลย น่าจะได้เพิ่มอีกห้าสิบรูบี้ครับ ปึ๊บ บวกกันแล้วก็จะมีทั้งหมด สองพันหกร้อย กว่ารูบี้ครับ สองพันหกร้อย กว่าเลย ก็ สองพันหกร้อย กว่าก็เดือนหน้าถ้ามีแสงแสงมืดตัวใหม่มาก็น่าจะเปิดนะครับ แต่รอบนี้เกียร์เราไม่เกลือนะครับ ก็นี่คือตารางการเก็บรูบี้ของผมนะครับ ต่อไปการหากบเหรอ อืม ตอนนี้ผมมีกบ แปดดาวชนิดพิเศษ โอ้โห ไม่มีกบฟ้าเลยสักตัว อ่า กบฟ้า ผมว่าน่าจะ มารีห้องทดลองก่อน พอได้ โอ้โห ไม่เกลือนะครับ ก็ สำหรับการหารูบี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ครับ โอเคนะครับ ทุกคนก็ยังไม่จบนะครับ ก็เราก็จะมาเปิดแพ็คแปดสิบเก้าให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผม แป๊บนะครับ เราจะมาเปิดแพ็คแปดสิบเก้ากันนะครับทุกคน เฮ้ยกดผิดอีกละ เป็นอะไรกันเนี่ย เปิดแพ็คแปดสิบเก้า ไอ้แพ็คแปดสิบเก้า ปึ๊บ กดเติม ยืนยันการสั่งซื้อ ติ้ง ซื้อแพ็คแปดสิบเก้าเสร็จแล้ว อ๋อ ข้อความเด้ง เราก็จะทำภารกิจใช้ขนนกหนึ่ง ให้เรา ผสม ranger สามครั้งก่อนดีกว่านะครับ ผสม ranger สามครั้ง น่าจะมีเออร์วินเหลืออยู่นะครับ ลองดูก่อน มีเออร์วินเหลือหนึ่งตัว เออ เก็บเออร์วินไว้ก่อน ผสม ranger เออ เอาเป็น เอาเป็นเจ้าเกนก็ได้ครับ อ่ะผสมให้เลยสี่รอบ ไปดีเราต้องไปให้ได้ไกลที่สุดนะครับ ต่อไปอะไรต่ออี quest ประจำวันก็เสร็จ อ๋อ ลืมผสม ranger สามรอบเราต้องห้ามผสม แบบอันนี้นะครับ แบบ จะจะพูดว่ายังไงดีอะคือห้ามผสมแบบรวดเดียวสามตัวสี่ตัวนะครับ ต้องผสมทีละครั้ง เอ้ยต้องผสมทีละ ทีละตัวนะครับเนี่ย แล้วก็ไปหาตัวผสมต่อ โอซีซี่ ปึ๊บ อ่า ผสม ranger ครบสามรอบแล้วครับ ต่อไปจากที่ผมจำได้ก็ อัปเกรดอุปกรณ์ให้บวกห้านะครับ อืม อัปเกรดอุปกรณ์ เอาวันนี้แล้วกัน ขอเหล็ก ปุ๊บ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 ปึ๊บ อ่ะ ขอเหล็ก ไปดูกันครับเหลือภารกิจอะไรอีก อืม ที่เหลือ เดี๋ยวค่อยทำทีหลังก็ได้ครับ ตอนนี้เราต้องใช้สูตรเดิมครับ เอาเออร์วินล่อล่อ จี เอ็ม ครับ สูตรนี้จะใช้ได้เหมือนเดิมไหม โอเค รอบนี้แถมเป็นพิเศษให้สองตัวเลยครับ จี เอ็ม อือหือ นะครับ แพ็คแรก แพ็คกบ เอ่อ เอากบแปดดาวฟ้ามา อู้หู รับประทาน เปิด เปิดฮีโร่เลยครับ แคปก่อน เดี๋ยว เตรียมตัวลุ้น ไปครับ ค่อยๆไปครับ อัน อันนี้ลบก่อน ไปครับ ค่อยๆ เฮ้ย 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 ขา ขาตัวอะไร เฮ้ย ลอยได้ เฮ้ย เฮ้ย มีเงาลอยฟ้า เฮ้ย ไอ้กองข้าว เฮ้ย เฮ้ย กล่อง ข้าว ฉัน กล่อง ข้าว โอ้โห เพีย ไม่มีแรงแล้ว โอ้โห กล่องข้าวไม้ มีเลยสกิล โอ้โห อ๋อกล่องข้าว คลิปนี้ก็ เออไม่มีแรงแล้วครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปหน้าก็น่าจะมาเป็นป้ายม่วงแล้วครับ ป้ายม่วงเกือบป้ายอยู่แล้ว ก็น่าน่าจะนานหน่อยครับ ก็ขอเวลาไปฟาร์มเวลนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับเฮ้ยกล่องข้าวมาเฉย